นั่งเลย
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ วันนี้ก็มาปฏิบัติการฆ่าเหาอย่างต่อเนื่องภาคที่สามวันนี้มีสูตรใหม่
ไปเลยไปนั่ง ไป ค่ะเอาออก
ที่ครูตุ่นเขาอยากนำเสนอค่ะ
เอาออกค่ะ
โฉมหน้าผู้ที่รอสังหารเหา
ไปรอเลยไปนั่งเลย
นี่ รอฆ่าเหาใช่ไหมคะ
เลย
นี่คือโฉมหน้าคนที่ค่ะ นั่งรอ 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 ลูกค้ามาใช้บริการ ลูกค้ามาใช้บริการเยอะมาก อ๋อนี่ หาเหาด้วย หาเหาก่อน นี่หาเหาด้วย นี่ ผู้ช่ำชอง
ใช้น้ำมันก๊าซนะคะ
วันนี้ วันนี้ใช้สูตรอะไรคะครูตุล
น้ำมันก๊าซ
น้ำมันก๊าซ
แล้วก็มาเอ่อใบ ฝรั่งนะคะ
ใบฝรั่ง
มาเคี่ยว มาเคี่ยวนะคะ
เหรอคะ
ใส่มือเธอสิคะไปใส่มือน้องเลย
ที่ครูตุลใส่นี่คืออะไรอะคะ
น้ำมันก๊าซค่ะ
น้ำมันก๊าซ
ค่ะ
น้ำมันก๊าซเหรอคะ
ค่ะ
มันเป็นสีขาวอะ
เพราะว่ามันใส่ไอ้นี่ลงไปค่ะเอ่อคล้ายๆพวกรากอะค่ะ ราก
ราก
รากของไอ้ต้นอะไรนะฝรั่งอะ
อ๋อ รากต้นฝรั่ง อ๋อ มัน มันมัน
ใบไม้
มันมีขายเป็นกระปุกอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีขายค่ะเราต้องมาทำเอง
อ๋อ ต้องทำเองด้วย สูตรทำเอง วิธีการทำคือ เอาน้ำมันก๊าซมาใส่
น้ำมันก๊าซใส่แล้วก็เคี่ยว
เอาน้ำมันก๊าซมาใส่ แล้วก็
ไม่ได้เคี่ยวกับไฟนะคะ เอามือเคี่ยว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 
อ๋อ เคี่ยว เคี่ยวกับอะไรที่มันถึงจะเป็นสีขาว
ไอ้เนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ไอ้ลักษณะที่ว่าใส่ผงไปอะของทางหมอเขาให้มา
อ๋อ ผงที่หมอ เป็นผงฆ่าเหาใช่ไหมคะ
ข้าหาวค่ะ
ที่หมอให้มาก็เคี่ยว
เป็นแห้งๆอะค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็
ค่ะเคี่ยวหมุนไปหมุนมาคล้ายๆกับกวนเงี้ย
เคี่ยว อ๋อ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็เอามาชโลม
ชโลมแล้วก็ค้างคืนหนึ่งคืนตอนเช้าสระ
ดมก่อน
มันจะมีกลิ่นน้ำมัน
อืมกลิ่นกลิ่น มันก็จะเป็นกลิ่นน้ำมันก๊าซไม่แรงนะคะ แต่ว่าจะกลิ่นยาฆ่าเหาอะ ที่เราคุ้นเคยอะ จะแรงมาก
สระพรุ่งนี้นะเนี่ย
ฆ่าเหา อันนี้ก็คือ คนที่มาช่วยฆ่าเหา
มีหางด้วยค่ะ
ฮะ มีเหาด้วยป่ะคนที่
แกนนำค่ะ
คือ อ๋อ แกนนำ แกนนำในการกำจัดเหา แต่ก็เป็นเหาด้วย
เป็นหางด้วยค่ะ
แต่อ๋อ แกนนำกำจัดเหา เป็นเหาด้วย อ๋อ อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ ครูตุ่นทำเองเหรอคะ
ค่ะเคี่ยวไว้ สองวัน
เคี่ยวไว้สองวัน อันนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้ เอามาใส่กระปุก แล้วก็มีเป็นแบบขวด เอามาบรรจุขวดด้วย แหม เทใส่มือแล้วก็
โดยคุณหมอคุณหมอศูนย์ห้าสี่
เอามาชโลมที่ผม รู้สึกเป็นไง
อันคัน
พอใส่แล้วจะเป็นไงคันหัวไหม
ช่วยดูที่โทษนะคะนี่นี่
ไม่คันเหรอ
เห็นไหมคะ
โอ
ขึ้นมาแล้วค่ะ
้ นี่ แล้วตัวเหามันจะไต่ขึ้นมาเลย
ค่ะค่ะ
ตัวเหามันจะไต่ขึ้นมาเลย
คะ แล้วก็จะแรก
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าเลมาช่วยเลย
อย่าลืมกำจัดเหากันนะคะ